ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าประทับใจ จากภาพยนตร์เกาหลีเรื่อง Victory หรือวีรสตรีแห่งมิลเลนเนียม ที่จะมาแบ่งปันกับทุกคน ภาพยนตร์ Victory พาเราย้อนกลับไปในปี 1999 ที่เมืองคอเจ เมืองเล็กๆ ในเกาหลีใต้ เรื่องราวเริ่มต้นจากเพื่อนสนิทสองคน พินซอนและมีนา ที่มีความฝันอยากจะสร้างทีมเชียร์ลีดเดอร์ที่ชื่อว่ามิลเลนเนียมเกิร์ลแม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งการขาดทรัพยากร และการไม่สนับสนุนจากชุมชน แต่เด็กผู้หญิงกลุ่มนี้ไม่ยอมแพ้ พวกเธอใช้ความมุ่งมั่นและความพยายามในการฝึกซ้อม เพื่อพิสูจน์ว่า พวกเธอก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ในที่สุด ด้วยความพยายามและความสามัคคี พวกเธอสามารถสร้างทีมเชียร์ลีดเดอร์ที่น่าประทับใจ และคว้าชัยชนะในหลาย ๆ การแข่งขัน เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึง พลังของความพยายามและความสามัคคี ที่สามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ภาพยนตร์เรื่อง Victory ไม่เพียงแค่ให้ความบันเทิง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เราทุกคนเห็นว่า ความฝันและความพยายาม สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ แม้จะมีอุปสรรคมากมายก็ตาม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ หากคุณรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเรื่องราวดีๆเพิ่มเติมในครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ